แม่จับ
XL เพื่อนจูนนะ
ตัวเท่าใช่ไหม M
เขียนให้เลยเนาะ แม่จูนตัวเท่า
S หรือ M นี่แหละ
L ไหม
เหรอ
ตัวใหญ่กว่าแม่ออน
ใหญ่กว่าเหรอ
เขาอ้วนนั่นอย่างเนี้ย เอานี่ค่ะ
ได้แป๊บนึงเดี๋ยวเอาไปออกไปให้น้องโบก่อน XL เดี๋ยวก่อนนะ
XL 2
เอา L ให้ผมตัวหนึ่งหยิบ XL เอาตัวหนึ่ง ครับ พ่ออยู่เนี่ยครับในบริเวณบ้านเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันครับน่าอยู่ในครัวห้องน้ำอยู่ครับพ่อ ครับแม่ดีครับ
เราชื่อตรงไหน
ด้านในเลยครับแม่
แล้วเราซองได้ที่ไหนที่พ่อ
พ่อกำลังเป็นช่างอยู่ครับตอนนี้
เหรอพ่อเป็นช่างอยู่ค่ะ
ทองเปล่า
ซองอยู่กับหนูมี
ใช่แม่ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวผมหาที่ลงเอากล้องลงก่อน แม่ครับอาจจะวินนิดนึงนะครับผมถือทั้งกล้อง พี่ น้องโบถือกล้องอ่ะ เดี๋ยว ยังไม่ได้ปิดไลน์นะ
ขอบคุณทุกๆคำอวยพรนะคะ บรรยากาศช่วงเช้าค่ะ รอน้องไปสอบอยู่ อันนี้ไหม อร่อยมาก
ของใคร
ของพี่ยำไลฟ์น้อง ใช่ค่ะมีแต่แม่ๆน่ารักเอากับข้าวน้ำมาให้น้องด้วย
ที่มันส่งมาหาเรา
ขนมหวาน แม่ๆกำลังให้พรน้องนะคะน้อง
เขาจะเอาแบงค์500ให้ ถ้าเรียบร้อยแล้วเอามาแลกด้วยนะคะแม่ จะไปทำอะไร
แม่ๆต่างจังหวัดมาเต็มเลยค่ะ
กินกาแฟหรือยัง เอาอีกต้องสามแก้วแล้วถึงจะเอาอยู่ ดูตาสังเกตตา
อาหารตอนนี้ก็จะมีไอศครี
ต่อไปต้องกิน
ม ผลไม้ ขนมจีน แดด เราสายๆมาก็จะแดดร้อนแล้วนะคะ ขอบคุณทุกๆความอวยพรให้น้องนะคะ นี่ก็จะมีแต่แม่สวยๆ
อะไรตอนแรกแม่ไม่ได้ไปน้ำเด้อ แม่นี่คนไข้ติดเตียง นี่ก็ให้หลานมาอยู่แทน
ชุดงามขนาดไหนก็จะใส่เสื้อน้องนะคะ <laughs> มาชุดใหม่ชุดไทยอะไรก็จะใส่เสื้อน้องนะคะ <laughs> เอ้ย
เดี๋ยวนะคะ แม่ตำส้มตำก่อนนะคะ แม่ถึงจะไปเปลี่ยนค่ะ
<laughs>
เหมือนตัวจริงเลยเนี่ย นี่แม่มี่เหมือนตัวจริงไหมคะตัวจริงเหมือนเนาะแม่มี่หนูเห็นบ่อย เห็นบ่อย
ไม่ ใน
หนูเห็นบ่อย
สวยนะคะ อุ้ย
เปลี่ยนตรงนี้ก็ได้เจ๊เปลี่ยนตรงนี้ห้องน้ำ
ตรงนี้ไง
ห้องนี้ก็ได้ค่ะ
ขออนุญาตนะคะ ห้องนี้ก็ได้ ห้องน้ำนี้ก็ได้ค่ะหรือห้องนี้ก็ได้
จะเปลี่ยน
นี่ห้องน้ำรอห้องน้ำก็ได้พี่ระดา
ข้างบนก็ได้นี้นะจ้า
คนใดหนู
มีคนเข้ามาเนี่ยมีอยู่เนาะ ข้างบนไม่ได้เลยข้างบนไม่ได้ ไม่ข้างบนเขาต้อง ย้ำเพิ่นอยู่หน้าต่อว่าท่านลูกว่าระวังเขามาหอดเขาสิพาทีไว้ตรงแม่มิ่งแม่อะไรนะพี่อะไรเนี่ย
แอบส่องแอบส่อง
มาเลยค่ะ
เดี๋ยวน้องขอปิดไลฟ์ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาชมกันใหม่นะคะ ตอนนี้ให้พระท่านฉันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆทุกๆความเป็นความของน้องด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ